นั่นคือลีลาการไหว้ครูของทางด้านเจ้าซุปเปอร์นายครับซุปเปอร์นาย
นี่เป็นศิลปะการไหว้ครูครับเป็นหนึ่งในศิลปะแม่ไม้มวยไทย
เดี๋ยวดูครับเจ้าซุปเปอร์นายปัจจุบันวัย31 ปีจากหนองหานอุดรธานีครับ3ฟอร์มหลังชนะ2แพ้1ครับจากค่ายมวยส.ศิริลักษณ์โดยคุณผู้ชงกิจขยันโอ้ยมาแล้วครับแกะอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวดูครับ โอ้แกมาไม่ธรรมดาทุกครั้งแล้วโอ้ย อะไรครับเนี่ยแพ้กลางแล้วครับ
อะไรครับ
เดี๋ยวดูครับ โอ้มาเป็นแผ่นเลยครับ
โอ้ โอ้
โอ้ มีสูงมีต่ำแม่
โอ
ครับเล่นกัน้บนเวทีนี่แหละครับ
แม่
โอ้
นี่ครับลีลาการไหว้ครูของซุปเปอร์นายครับ
โหกวักมือเรียกด้วยครับ
นอกจากจะมี พระรามแผงสอน พรหมสี่หน้าและก็ ยังมีโอ้โหต้องบอกว่ายัง เจ้าบุญเพ็ง
ครับ
นี่ทอดแหหาปลา
โอ้โห นี่ครับแม่กวักเจ้าซุปเปอร์แบ็คมาเล่นด้วยครับโอ้โห
โอ้ ซุปเปอร์แบ็ค โอ้ซุปเปอร์แบ็คเล่นด้วยนะครับ
มาแล้วเขย่าด้วยครับดูครับเดี๋ยวดูครับ
ซุปเปอร์โอ
เขย่า โอ้ยลง้ต่ำครับพี่อ้นครับเจ้าซุปเปอร์แบ็ค โอ้ยกินเรียบ
กินเรียบ
แม่ ขออีกทีครับ
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
โอ้โหว่ากันว่าเขย่าแรงในแทงต่ำครับ เดี๋ยวดูลงไหน เปิด
ดูก่อนดูก่อนว่าโอ้
ว้า
ย โอ้ต้องสามครั้งต้องสามครั้ง
โอ้ต้อง3ครั้งครับ
ต้องสามครั้ง
โดนไปแล้ว2ครับพี่อ้นครับ
โดนไปแล้วสอง
ครั้งที่3
โอ้
แม่โอ้ย โอ้ยแม่มีแอบ
โอ้ โอ้
มีรับโทรศัพท์ อ้าวโดนครับ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วซุปเปอร์แบ็คบอก